สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ มาดูช่างนกนะคะ ยกคอกกับกระบะนะ รถที่ไปซื้อมาจากอุบลราชธานีนะคะ <coughs> เอาเจ้าเคสนะคะ อ่า เป็น ตัวยก กระบะ วางไว้นะคะ <coughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาน็อตออกละติ
ออกออกเนี่ย
ขยับดู ดูสัญญาณมือหน่อย
โอ้ยวะ
จักติดยังบุ
เอาคอนมาคอนไหนมันยัง
อีผู้ผู้ยังใส่ค้อนอยู่ติ โอ้ อันนี้รุ่นรุ่นอะไรนะ อ่ะคุณทวดก็ไม่ใช่แล้ว คุณปู่ไม่ใช่แล้วต้องรุ่น
วัยรุ่นยุคเก้าศูนย์
<laughs> วัยรุ่นยุคเก้าศูนย์มาจันสร้างนกว่า จะมาดัดแปลงให้เป็นวัยรุ่นยุคอ่าสองสองนะคะ จะเบิ่งแก้มเบิ่งรถ เปิด รถเขาเจ้าใส่งานนี่ดีเนาะ ปฏิโท อันนี้ก็เริ่มถอดออกแล้วฮะทำความสะอาด อันนี้ยกโครงออก โครงโครง เอาแต่โครง ลง ขายค่ะขายทุกอย่างเลย คอกก็ขายนะ คอกนี่ขายอยู่ในราคาสามพันนะทุกคน กระบะขายจักบาท กระบะขายจักบาท
มาทางกิโล
กระบะสั่งกิโล <laughs> กระบะเอาไว้ชั่งกิโลนะ เออ นี่ช่างเฮงของเรานะ ใช้แก๊สตัดหัวน็อตออกนะ ฝนกระตกเบิดมือพี่น้องเอ้ย เอาห่มก่อน ฝนตกทั้งวันเลย ไม่รู้ที่อื่นตกไหมคะ ที่สุรินทร์นี่ตกทั้งวันเลย แฉะเปียก อ้าวยก <laughs> เอามันก็คืนกลางเดียว
เออจากการพูดผิด
ฮะ
มัดข้างหน้าขยับข้างหน้าอีก
ขยับมัด ขยับมาข้างหน้าอีก อันนี้ของแถมของโอ้เราใช้ของใหม่ก่อน ของใหม่ <laughs> ใส่ของใหม่
ของแถมของแถม
ของแถม ของแถมนี่ ซื้อแพงกว่านั้น
ของแถมมาน้ำรถดีล่ะ
เออ เข้าใจอยู่ว่าเขาแถมมาน้ำรถ เห็นรถเก่าๆนะทุกคนของแถมนี่ใหม่เอี่ยมเลย อันนี้เมื่อก่อนนะคะ ช่างนกก็จะรับทำแต่รถใหม่ๆ หัวคัสซีออกจากอู่แบบ ใหม่ๆเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นงานชิ้นแรกนะคะ ที่ แบบอีผุๆเลยนะคะ <laughs> เหมือนไปรับมาจาก <laughs>
นี่แหละทำไปคันหนึ่งแล้วดิ
อ๋อ ของลุงเตื้อนะนะ อันนั้นมันไม่ผุเท่าอันนี้
ทุกวันนี้
<laughs> อะไร <laughs> โอ้โหโอ้ลงมาลงมาลูกใจลูกพี่ลูกพี่ลงมา เออเออคอยกระเสียวดิพี่น้อง
นักหลังเขาเป็นคนร้อยเลยได้
<laughs> เออ ชอบ <laughs> เดี๋ยวเอารถออกก่อน ฝนก็เริ่มลงเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ เออ เลือะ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  เออ พอ วางไหนอ่ะ วางลง เออ ค่อยๆลง
เอาละมัน ขยับทีหลังก็ได้
<laughs> เออสละ อยู่บยายกันมาตากฝุ่นพี่ เออเออเออ เอาไปใส่ ไม่มองเก่า ไม่ยกกระบะออกเหรอ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อูนะคะ รอ อันนี้ก็ช่างนกก็จะรื้อรถคันนี้รอลูกค้ามารับรถนะคะ แล้วก็ รอส่งงานนะคะ แล้วก็เอ่ออีกหกล้อนะคะ ก็รอ วันนี้ช่างอีก็มาใส่กระจกนะคะ เหมือนเดิมก็มาติดฟิล์มนะคะ ติดยังไม่เสร็จนะคะทุกคน โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ